สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บแอปเปิลจ้ะ แอปเปิลตัวนี้เป็นแอปเปิล จิ๋วไหมจ้ะพี่น้อง เก็บไปให้กวาง <laughs> เก็บแอปเปิลไปให้กวางก่อน เก็บไปไว้เมิดซุมื้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เมิดซุมื้อเก็บไปก็เลย เต็มถังนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย ถังนี่ ก็เมิดซุมื้อกำลังหอมเลยจ้ะ แอปเปิลมันสุกเนาะมันก็กำลังหอม บัดนี้ มันสุกแต่ว่ามันบ่ได้ร่วงหรอกจ้ะ นี่แม่ทิพย์สั่นเอา แม่ทิพย์ เล่นสั่นเนาะแม่จ้ะพี่น้อง ให้เขาร่วงแม่จ้ะ นี่ ก็ สิเก็บไปไว้เขา มันมึงเพิ่นแม่จ้ะพี่น้อง ก็คล้ายๆแบบว่า ตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งไปจังซี่นะ มึงเขากินนะจ้ะพี่น้องเขากินแล้วเขาก็มึงเฮาพร้อมเลยพี่น้อง เขามึงเฮาแบบว่า สิมีคนมึงบ่นะ จังซี้ เก็บไป ที่จริงมันแซ่บเลยจ้ะรสชาติมันแซ่บเลยจ้ะบักไอ้แอปเปิลจิ๋วนี่จ้ะ แต่ว่ามันหั้งบ่มีเนื้อซื่อ แม่ทิพย์ว่ามันรสชาติแซ่บ แต่ว่าเนื้อมันน้อยหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะ กัดไปนี่คือแบบว่า ไอ้นั่นเลยจ้ะ ถึงแบบ ถึงไอ้เม็ดเลยนะ เก็บไป ก็สิไปหาเก็บแนวอื่นนำจ้ะพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อย ให้มันได้ถังนี่พอดี แต่ว่าแม่ทิพย์กะ เอาไป ไว้แน่แล้วล่ะจ้ะ เก็บจากฝั่งสวนทั้ง สวนผักนี่ ได้ซ้ำนี้แล้วไปหาเก็บแนวอื่นต่อพี่น้องนี่จ้ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่เก็บซ้ำนี่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่า เก็บม้วนมันล่วงอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นไปไว้หลายเติบแล้วจ้ะ ก็สิเอาตัวนี้ไปเสริมนะ ไอ้ซ้ำนี่น่ะนี่สาลีเนาะจ้ะเนาะซ้ำนี่สาลีเขาหน่วยละคำเลยจ้ะนี่ สาลีนี่ นี่แอปเปิลกับหน่วยละคำ แต่ว่าฝั่งที่แม่ทิพย์เก็บอยู่ฝั่งทางกินเฮานะจ้ะพี่น้อง เขาจะหน่วยใหญ่ เขาบ่หน่วยน้อยจังซี่เลยจ้ะ เขาจะหน่วยใหญ่ไหมจ้ะแอปเปิลน่ะ ลูกเขาจะใหญ่มากเลยฝั่งทั้งกินเฮาไหมจ้ะ แต่ว่าฝั่งทางนี้มันเป็นแอปเปิล แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันว่าแอปเปิลอีหยังมันมีหลายพันธุ์นะจ๊ะ เนี่ยหน่วยบ่ใหญ่จ้ะ อาจจะเป็นแอปเปิลที่แบบ บ่พอน้ำ <laughs> ประมาณนั้นน้ำบ่เคยได้ลดจักเที่ยแม่จ้ะพี่น้อง เก็บมื้อละซ้ำเนี่ยจ้ะ ไปไว้ให้เขาแต่ก็หมดซุมื้อจ้ะพี่น้อง หมดซุมื้อพุ่นน่ะเสียงตกเสียงหล่นอยู่ฝั่งทางพุ่น จังซี่ เก็บไปเพราะว่า ดีกว่ามันสิเน่าถิ่มแม่จ้ะ มันร่วงลงมามันก็เน่าถิ่มคือเก่า บ่ได้มาเก็บกินคือเก่าแม่จ้ะ บ่ค่อยเก็บกินบัดนี้ มึงเขานำแม่ทิพย์ เขานำแม่ทิพย์มา ย่างไปไส เดินไปทางไหนเขาก็ตาม เพราะว่าเขาบ่ค่อยออกหากินเด้อพี่น้อง นี่ที่ตามนี่บ่แม่นหยังเด้จ้ะ อยากเข้าเล้า ก็เลยตามแม่จ้ะพี่น้อง ตามมาพู้นตั้งแต่ข้างล่างพู้น แม่ทิพย์ไปเก็บแอปเปิ้ลฝั่งทางพู้นก็ตามไป แล้วก็งอขึ้นมาทางนี้ก็ตามขึ้นมาแม่จ้ะพี่น้อง ไก่ก็เลย ประมาณนี้เลยจ้ะ ตัวนางดำน่ะยังบ่ทันออกจากกล่องอยู่จ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้เซาป่วยนางดำน่ะจ้ะ ยังอยู่ในกล่องอยู่ ออกมาบางครั้งบางคราวคือแบบว่า คือไก่ฟักไข่นะจ้ะ ก็กลับเข้าไปกกคือเก่า แต่ว่ามันบ่มีไข่กกดอกค่ะ มีตั้งแต่กกกล่องเปล่าแม่จ้ะพี่น้อง นี่ เหลือแต่สามตัวนี่ละออกมา ออกมาก็บ่ใคร่หากินเด้พี่น้อง มานำก้นเฮาอยู่จั่งซี้เลยจ้ะ นี่ ถ้าแม่ทิพย์เข้ามาอยู่นำมันก็สิมานำอยู่จั่งซี้ เขาบ่ใคร่หากินเด้ ไก่ม่วนนี่แปลกอยู่ นี่ นำอยู่จั่งซี้ ทำท่าซื่อเด้นั่น ทำท่าคือจั่งกิน แต่บ่แม่นกินเด้พี่น้อง มึงต้นพุ้นอาจจะแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้อง มันไกลใน บู๊ ต้นพุ้นสุกเต็มอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ร่วงเต็มเลยจ้ะพี่น้อง โว้ย แม่ทิพย์หังบ่ค่อยได้เข้า แม่ทิพย์บ่ค่อยได้เข้าไปหม่องพุ้นแม่จ้ะ เพราะว่ามันตะข่ายเนี่ย มันตะข่ายกัน แม่ทิพย์ขี้คร้านลอดนะ แม่ทิพย์ก็เลยบ่เข้าไป แต่ว่าร่วงเต็มเลยจ้ะ ตัวพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อยู่พื้นดิน บ่แน่มื้ออื่นอาจจะเข้าไปเก็บอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าต้นทั้งพี้มันเริ่มจะหมดเลยจ้ะ สิมีอยู่กับต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้ยังดกอยู่ แต่ว่าเขาบ่ทันสุกแม่จ้ะพี่น้องมึง ต้นนี้ความดกของเขาพุ้นนะ แต่ว่าเขาบ่ทันได้สุกซื่อๆ ดกอยู่จ้ะ ต้นเนี่ย ดกแฮง ดกจนกอง แต่เขายังบ่ทันสุก มึง เมื่อกี้เขาร่วงลงให้พี่น้อง ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ต้นนี่ เต็มเลยจ้ะ เก็บแอปเปิลไปให้กวางพี่น้อง ต้นนั้นก็ดกทุกปีจ้ะพี่น้อง ดกทุกปีต้นนี้ พวกต้นม้วนนี่คือกันจ้ะพี่น้อง ดกทุกปี เนี่ย ต้นนี้ปีนี้เพิ่งจะดก ปีนี้ เห็นบ่จ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย